สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Aksornonlearn และคุณครูนาเดียนะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ เด็กๆ อย่าลืมหยิบหนังสือแบบเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป.2 ของอักษรมาด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของการผันวรรณยุกต์ค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ผันวรรณยุกต์ในอักษรกลางแล้วนะคะ เราจะมาผันวรรณยุกต์กับอักษรสูงค่ะนะคะ อักษรสูง ครั้งที่แล้วจำได้ไหมคะนักเรียนที่เราเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์ไปเนาะ วรรณยุกต์มีทั้งหมด 4 รูปนะคะ เอกไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา มีทั้งหมด 5 เสียง เสียงสามัญ เอก โท ตรี จัตวา บางคำนะคะที่มีรูปวรรณยุกต์ บางคำก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์ แต่ทุกคำต้องมีเสียงวรรณยุกต์ค่ะ บางครั้งนะคะรูปวรรณยุกต์ก็ไม่ตรงกับเสียงวรรณยุกต์นะคะ และการผันวรรณยุกต์นะคะ ในการผันคำก็จะแตกต่างกันไปตามหมู่ของอักษรค่ะ ที่แบ่งเป็นอักษรสูง อักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำนะคะสำหรับที่เราเรียนไปแล้วนะคะ เป็นเรื่องของอักษรกลาง ซึ่งมีทั้งหมด 9 ตัวนะคะ ที่คุณครูให้นักเรียนจำว่าไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ให้จำ7คำนะคะ เพิ่มให้ดอชดากับตอประตักอีก 2 ตัว รวมเป็น 9 ตัวพอดีนะคะ และอักษรกลางที่เราเรียนไปเนี่ยก็ยังใช้กับรูปวรรณยุกต์ได้ครบทั้ง 4 รูปอีกด้วยจำได้นะคะ ก็คือสามารถใช้ไม้เอกก็ได้ ไม้โทก็ได้ ไม้ตรีก็ได้ ไม้จัตวาก็ได้นำมาใช้ในคำที่เป็นอักษรกลางได้ครบเลยค่ะ แต่ว่า 2 ตัวนี้นะคะเขาพิเศษเพราะว่าเขาเนี่ยใช้กับอักษรอื่นๆไม่ได้เลยค่ะ อย่างที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เป็นอักษรสูงค่ะ ในคำอักษรสูงนะคะ มีทั้งหมดนะคะ 11 ตัวค่ะ มีขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอสันฐาน ทอถุง ผอพึ่ง ฝอฝา สอสลา สอฤาษี สอเสือ แล้วก็หอหีบนะคะ เป็นอักษรสูงทั้งหมดทั้งสิ้น 11 ตัวด้วยกันนะคะ ที่ครูนาเดียบอกนะคะ 9 ตัวอักษรกลาง บวกกับอักษรสูง 11 ตัวเป็น 20 ตัวพอดี 11 ตัวนี้นะคะ บางคนก็จำไม่ค่อยได้เพราะมีแต่อักษรหน้าตายากๆทั้งนั้นเลยนะคะ คุณครูก็มีเคล็ดลับมาช่วยให้นักเรียนจำได้ง่ายขึ้นค่ะ ให้นักเรียนจำว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน มีทั้งหมดนะคะ ให้นักเรียนจำทั้งหมด 7 คำเหมือนกันนะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน แต่ให้นักเรียนจำไว้ว่าของสำคัญที่ผีเอามาฝากไว้นะคะ ก็คือถุงข้าวสารเนาะ ไอ้ถุงข้าวสารนี่แหละค่ะที่มีตัวซ้ำเยอะๆนะคะ เช่นถอสันฐาน ถอถุงก็มีถอสันฐานด้วยนะคะ แล้วก็มีข้าวขอไข่ก็มีขอขวดด้วยนะคะ แล้วก็ สารก็มีสอศาลากับสบฤษีด้วย7คำที่ครูให้ไว้บวกกับอีก4ตัวอักษรนะคะ7บวก4ก็ได้11ตัวพอดีค่ะอย่าลืมนะคะ ถุงข้าวสารที่ผีฝากไว้นี่แหละสำคัญนะคะมีตัวอักษรที่ซ้ำมากกว่า1ตัวค่ะผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันผอขอ ผอฝอถอขอสอหอฉอนะคะ เวลาเราผันจะเห็นนะคะว่าถ้าสมมติว่าคุณครูนาเดียพูดถึงกอไก่อย่างเงี้ยนะกอไก่ พูดถึงกอนะ พื้นเสียงของมันนะคะจะอยู่ที่ เสียงสามัญเลยกกกกกแต่เมื่อคุณครูพูดถึงอักษรสูงอะค่ะนักเรียนพื้นเสียงของมันจะไปอยู่ที่เสียงที่สูงที่สุดเลยนั่นก็คือจัตวาค่ะเช่นตัว ผอตัวขอนะคะคอขอข้อคอขอเห็นไหมคะเสียงของมันอยู่สูงที่สุดเขาก็เลยเป็นชื่อว่าอักษรสูงค่ะให้นักเรียนจำไว้นะคะว่าผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันอย่าลืมของสำคัญที่ฝากไว้คือถุงข้าวสารนะถอขอสอมีตัวซ้ำค่ะอีก4ตัว7บวก4ก็ได้11ตัวพอดีนะคะ เอาละค่ะวันนี้กิจกรรมเช่นเดิมของเราที่เราจะมาต้องฝึกแยกแยะกันนะคะว่าเด็กๆจะจำได้ไหมว่าคำไหนบ้างพยัญชนะต้นตัวไหนบ้างที่เป็นอักษรสูงผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันเนาะมาทายชื่อเพื่อนของเราค่ะว่าเพื่อนของเราคนไหนนะคะที่พยัญชนะขึ้นต้นด้วยอักษรสูง คู่แรกอีกแล้วค่ะระหว่างน้องสันกับคุณครูเองนะคะชื่อครูเองครูนาเดียนะคะสันกับนาเดียใครเป็นอักษรสูงคะนักเรียนว่า ผีฝากถุงข้าวสารเนาะสอใช่แล้วค่ะสันเป็นอักษรสูงค่ะ ถัดมาค่ะระหว่างนนคนเดิมกับขิมมาคนใหม่นะคะนนกับขิมใครที่เป็นอักษรสูงคะ ผีฝากถุงข้าวขอไข่นะคะเพราะฉะนั้น ขิมแน่นอนเลยค่ะ อีกคู่หนึ่งนะคะ ขวัญกับนุ่นค่ะนะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนักเรียนตอบว่าใครเป็นอักษรสูงคะพยัญชนะต้นดูที่เสียงของคำหลักนะคะขวัญขอไข่นะคะเสียงเคเคนะคะเพราะฉะนั้น ขวัญพยัญชนะต้นคือขอไข่นะคะ อักษรสูงก็คือขวัญนั่นเองเก่งมากค่ะ อีกคู่หนึ่งนะคะระหว่างพลกับผิงผิงค่ะ ผอพึ่งกับพอพานค่ะใครที่เป็นอักษรสูงคะดูเสียงสิผอก็สูงแล้วเนาะนักเรียนเนาะ ผิงผิงแน่นอนเลยค่ะไก่ขอโทษนะคะผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันผีก็ผอพึ่งผิงผิงชัวร์เลยดิ้งดิ้งดิ้งถูกไหมคะ ถัดมาอีกคู่หนึ่ง ระหว่างแดงกับฝัน ใครที่จะเป็นอักษรสูงคะพยัญชนะต้น มองไปแล้วบางคนบอกหนูมั่นใจแล้วค่ะครูตอบเลยทันทีตึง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  ฝันค่ะถูกต้องนะคะ ถัดมาระหว่างต้อม กับส้มตอเต่ากับสอเสือใครจะเป็นอักษรสูงคะผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันส้มกับสารสอเสือเนาะใช่แล้วค่ะนักเรียนตอบว่าส้มนะคะจริงไหมเรามาดูเฉลยกัน ใช่แล้วค่ะ ส้มจริงๆด้วยค่ะ อีกสัก คู่หนึ่งนะคะ ฉัดกับรินค่ะชอชิงกับรอเรือชอผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันเนาะอยู่ในกลุ่มนี้พอดีเลยค่ะเด็กๆก็ต้องตอบว่า ฉัดใช่ไหมคะเราลองมาดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง เฉลยของเราก็ฉัดจริงๆด้วยค่ะ ถัดไปนะคะ สองคนเหมือนเดิมนโมกับถาสินีโหเพื่อนของเราชื่อเอาชื่อจริงมานะคะทั้งสองคนนโมกับถาสินีค่ะ ถาสินีขึ้นต้นด้วยถอสันฐานนโมขึ้นต้นด้วยนอหนู ใครจะเป็นอักษรสูงผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันอย่าลืมอะไรสำคัญนะที่ผีฝากไว้ ถุงข้าวสารค่ะถุงก็นอกจากมีแสดงว่ามีตัวซ้ำอีกนอกจากถอถุงแล้วก็มีถอสันฐานด้วยนะคะถาสินีของเรานี่แหละก็เลยเป็นอักษรสูงด้วยดูซิใช่ไหม จริงด้วย ถาสินีเป็นอักษรสูงค่ะ อีกคู่หนึ่งนะคะอีกคู่หนึ่งเป็นคู่สุดท้ายแล้วคุณครูจะให้นักเรียนลองคิดเองดูนะคะระหว่างน้องขุนนะคะกับแก้ม ขุนกับแก้มใครที่เป็นอักษรสูง ใครพร้อมที่จะตอบนะคะ เตรียมตัวไว้นะคะพระครูบอกให้ยกมือแล้วตอบเลยนะ1 2ยกมือ ถูกต้องค่ะได้เลยตอบเลยค่ะว่า ขุนหรือแก้มที่เป็นอักษรสูง ขุนเพราะว่าขุนเป็นขอไข่นะคะอยู่ในผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันข้าวเนาะเอาละถูกต้องนะคะปรบมือให้ตัวเองหน่อย เห็นไหมคะนักเรียนพอนักเรียนจำอักษรกลางได้จำอักษรสูงได้แล้วนักเรียนแยกแยะได้แล้วว่าเพื่อนคนไหนที่ชื่อเป็นอักษรกลางเพื่อนคนไหนที่ชื่อเป็นอักษรสูงเริ่มจะไม่ยากแล้วนะคะการจดจำอักษรสามหมู่ของเรา เดี๋ยวเรามาดูการผันวรรณยุกต์โดยใช้อักษรสูงกันค่ะอักษรสูงนะคะเขาผันได้ไม่เหมือนอักษรกลางค่ะอักษรกลางผันได้ครบทั้ง5เสียงค่ะแต่ว่าอักษรสูงเนี่ยผันได้เพียงแค่3เสียงเท่านั้น ผันได้เพียงแค่3เสียงเท่านั้นได้แก่เสียงเอก เสียงโท แล้วก็เสียงจัตวาค่ะ เหตุที่เขาผันได้แค่3เสียงนะคะเพราะว่าเวลาเขาผันแล้วนะคะไม่มีตัวอักษรที่สามารถเขียนในสามัญได้คำสามัญได้นะคะแล้วก็ไม่มีอักษรที่เขียนในเสียงตรีได้ค่ะเขาก็ผันได้แค่3เสียงนะคะเช่นคำว่าฉันนะคะ เสียงฉอมันสูงอยู่แล้วเนาะตัวฉันเองเวลาคุณครูนาเดียผันฉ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 ันเสียงคำว่าฉันที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะไปอยู่ที่เสียงจัตวาแล้วน่ะเนี่ย เสียงมันสูงอะมันเป็นอักษรสูงนะคะ นักเรียน จำไว้นิดนึงนะคะในการเรียนเรื่องการผันถ้าคุณครูพูดถึงพื้นเสียงนะคะหมายถึงคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์สะกดเลยอย่างคำว่าฉันเนี่ยพื้นเสียงของเขาเนี่ยนะคะก็คือ เสียงจัตวาเข้าไปแล้วเพราะเป็นอักษรสูงนะคะเวลาเอาไปเติมไม้เอกก็เป็นฉันชั่นนะคะอ้าวคุณครูคะแล้วทำไมเวลาเราผันจริงๆอ่ะมันก็ออกเสียงได้นะคุณครูชันฉันชั่นชั้นฉันอ่ะก็เหมือนมีครบนะแต่ถ้าคุณครูให้นักเรียนเขียนคำว่าชันจริงๆอ่ะนักเรียนใช้ตัวอะไรคะ ชอไม้หันอากาศนอชันนะคะไม่ได้ใช้ตัวฉอชิงนะคะเราก็ถือว่าฉอชิงอ่ะผันเสียงสามัญไม่ได้ เขียนคำว่าชั้นเหมือนกันเช่นชั้นป .4/2 ชั้นป 2/4 อย่างเงี้ย มีตัวเขียนได้แต่ว่าไม่ได้ใช้ฉอชิงเราก็ถือว่าผันไม่ได้ ดังนั้นแล้วนะคะอักษรสูงจึงผันได้เพียง3เสียงเท่านั้นก็คือเอกโทและจัตวาแหก็ผันเป็นแห แห่แห่เวลาเขียนนะคะเวลาผันจริงๆก็แห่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 ได้แห่แห่แห่ ขาวก็ผันเป็นข่าวข้าวขาวนะคะ ดูต่อไปสิ ผิงก็เติมไม้เอกเข้าไปเป็นพิงพิงผิงนะคะ พื้นเสียงไม่มีตัว วรรณยุกต์นะคะอยู่ที่จัตวาค่ะฝ่ายก็ ฝ่ายฝ้ายฝาย ฝ่ายฝ่ายฝ้ายฝ่ายฝายนั่นแหละเนาะเสือนะคะเสือก็ผันได้เป็นเสือเสื้อเสือ รูปเอกเสียงเอกรูปโทเสียงโทนะคะรูปไม่มีรูปเลยดันเป็นเสียงจัตวาไปเลย หามเติมไม้เอกเข้าไปหามห้ามหามมาจากหามหามห้ามหามหามนั่นเองนะแต่ว่าเวลาเขียนหามใช้หอนกฮูกแทนเห็นไหมคะใช้หอหีบไม่ได้ก็ถือว่าผันไม่ได้ ไข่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 เหมือนกันใช้คอควายแทนแสดงว่าไม่ได้ใช้ขอไข่ก็ผันไม่ได้เติมไม้เอกเข้าไปในเสียงเอกไข่ไข่ไข่ แบบนี้ค่ะ ผันได้ เสียง เอกเสียงโท แล้วก็เสียง จัตวา3เสียงเท่านั้นนะคะ ดูต่อไปค่ะการผันวรรณยุกต์ของอักษรสูงนะคะแหงก็เติมเข้าไป แห่งนะเสียงเอกแห่ง เสียงโทแห้งและเสียงจัตวาแหงค่ะ หาวก็ห่าวห้าวหาวผ้าก็ผ่าผ้าผา สู่ก็สู่สู้สู ห้อยก็หอยห้อยหอยแบบนี้นะคะจะได้แค่3เสียงนะคะเพราะว่าเสียงอื่นๆตรงนี้นั่นน่ะต้องเอาตัวอักษรตัวอื่นที่ไม่ตรงกับตัวที่เราผันอยู่เนี่ยมาช่วยผันนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาลองผันวรรณยุกต์กันนะคะโดยการเขียนให้ครบทั้ง5ช่องเลยนะคะ อันนี้คำว่าขุนค่ะสามัญผันไม่ได้อยู่แล้วเนาะอันนี้พื้นเสียงค่ะเพราะว่าไม่มีรูปวรรณยุกต์พื้นเสียงจะต้องไปอยู่ที่เสียงจัตวาเพราะฉะนั้นเสียงเอกรูปเอกเสียงเอกคุณ คุ้น ขุนนะ สามัญผันไม่ได้เลยคุณครูขีดทิ้งให้หมดเลยนะคะตรีผันไม่ได้เลยคุณครูขีดไว้ให้หมดเลยผันได้แค่3เสียงเอกโทแล้วก็จัตวาส้มค่ะ สม ส้ม สม พื้นเสียงอยู่ที่จัตวานะคะพิงเติมไม้เอกเข้าไปเสียงเอกพิง เติมไม้โทพิง ไม่มีอะไรเลยเป็นพื้นเสียงอยู่ที่จัตวาผิงค่ะ ฝันก็เช่นกัน ฝัน ฟั่น แล้วก็ฝันค่ะ สันนะคะก็ผันได้3เสียงใส่เข้าไปค่ะ สั่น เราใส่กาลันไว้ด้วยนะคะเพราะว่ารูปคำเดิมมันมาจากตอเต่ากาลันนะแต่มันไม่มีความหมายนะ สั้น นะครูถือว่าอาจจะไม่มีนะคะเพราะไม่มีความหมายแล้วก็สัน คำนี้แหละเติมการันไปก็ไม่ออกเสียงตอเต่านะคะ ถัดมาขิมใส่ไม้เอกเข้าไปก็ขิม ใส่ไม้โทเข้าไปก็ขิม เขียนธรรมดาไม่มีอะไรเลยนะคะไม่มีรูปวรรณยุกต์อะไรเลยเป็นพื้นเสียงก็คือขิมค่ะ คำสุดท้ายนักเรียนลองสิ คำว่าผี เติมไม้เอกเข้าไปผี เติมไม้โทเข้าไปพี่ เติมไม่เติมอะไรเลยเป็นผีค่ะแบบนี้นะคะนักเรียนเห็นไหมคะนักเรียนไม่ยากนะคะอักษรสูงมี11ตัวนะคะผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันและเพิ่มเติมอักษรที่มีตัวซ้ำกับถุงข้าวสารนะคะก็คือทอสันฐานขอขวดแล้วก็อีก2สอที่เหลือสอศาลากับสอฤาษีค่ะนักเรียนกลับไปทบทวนนะคะว่าอักษรสูงมีตัวอะไรบ้างและผันได้เพียงแค่กี่เสียงเท่านั้น3เสียงนะคะเอกโทแล้วก็ จัตวาค่ะ พื้นเสียงคือตัวที่ไม่มีวรรณยุกต์เลยอยู่ที่จัตวาค่ะ ไม่ยากนะคะนักเรียน อย่าเพิ่งท้อถอยนะคะ ไปทบทวนได้นะคะ ที่หนังสือแบบเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษา หรืออ่านล่วงหน้าไปก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะมาเรียนกับคุณครูในคาบถัดไปค่ะ คาบนี้พร้อมแล้วนะคะ พักผ่อนกันก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education